สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับช่อง 3 ยิงสดถึงบ้านท่านนะครับอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการกันเลยนะครับเป็นการชกนอกรอบนะครับเพราะว่าเพชรเจ้าพระยาได้ที่ 3 อัตโนมัตินะครับมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 นะครับเพราะว่าผู้ชกป่วยกระทันหันนะครับก็ต้องถอนชกไปนะครับสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับป่วยก็เลยต้องถอนชก เพชรเจ้าพระยาครับศิษย์กำนันเหน่งก็เลยได้อันดับ 3 ไปครองโดยปริยายนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นการชกนอกรอบนะครับเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งนะครับ หรือสจ.เปียกอุทัยหรือน็อตใหม่ศิษย์กำนันเหน่งนะครับนักชกจากจังหวัดชัยนาทซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเหน่งนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่58กิโลกรัมส่วนสูง172เซนติเมตรวันนี้เจอกับมวยมาแทน สิงห์มณีนะครับนั่นก็คือรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์หรือจักตาเล็กเงาะบางกะปิหรือรณชัยลูกศักดิ์สุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นมวยมาแทนสิงห์มณีนะครับเป็นนักชกจากชุมพรซ้อมที่ค่ายมวยท่าแซะยาสัตว์ที่ชุมพร น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่58กิโลกรัมส่วนสูง163เซนติเมตรนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด120ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน เพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันหนึ่งนะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.2 ลดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของงานรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งนำปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกแรงครับมีฮึดมีโต้ตลอดยืนระยะมั่นคงท่าทรหดดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะคะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 267 ที่จังหวัดพัทลุงนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยสูงยาวนะครับเป็นมวยฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วคาขวางหน้าดันแทงล็อกตีเหนียวแน่นเหลี่ยมเชิงเข่าดีวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านรักดินแดงทีเด็ด99เมื่อวันที่28กันยายน2567ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งนะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่1ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านรักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านรักดินแดงทีเด็ด99หรือศักดิ์รุ่งเรืองนะครับนักชกจากจังหวัดสารคามแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99อยู่กับเฮียตีทีเด็ด99ย่านสะพานควายนะครับค่ายมวยทีเด็ด99ครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่61กิโลกรัมส่วนสูง177เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับหรือชอชนะชัยหรือบางกอกมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายมวยลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่59กิโลกรัมส่วนสูง172เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด120ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านรักดินแดงทีเด็ด99ชั่งน้ำหนักได้120ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์ก็ชั่งน้ำหนักได้120ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องตีนหน้าดีตีนหลังคมหมัดศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงท่าทรหดดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็โชว์ฟอร์มไว้สวยงามนะครับไปชนะคะแนนสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีเมื่อวันที่21กันยายน267ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านรักดินแดงทีเด็ด99กันบ้างนะครับ สไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงมีเข่ายัดไส้แรงมีศอกแจมครับแต่ถ้าว่าท่าทรหดเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน รักดินแดงทีเด็ด 99 นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านรักดินแดงทีเด็ด 99 นะครับก็ไปชนะน็อกเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 28 กันยายน 267 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านรักดินแดงทีเด็ด 99 นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 นะครับคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับ ผมออกไปที่ทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับ ให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านแมมมอสสอสละชีพหรือลูกเจ้าพ่อกุมภากันหรือออุดอุดรนะครับนักชกจากจังหวัดสระบุรีซ้อมในค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภากันนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่63 กิโลกรัมส่วนสูง174 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านจรัสชัยแม็กจันดีหรือปอปัญญาวัฒน์หรือสออัธชัยนะครับนักชกจากจังหวัดตรังครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่63 กิโลกรัมส่วนสูง177 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด131 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน แมมมอสสอสละชีพนะครับชั่งน้ำหนักได้ 131.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านจรัสชัยแม็กจันดีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 130.4 ขาดไป 0.6 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านจรัสชัยแม็กจันดีนะครับเป็นมวยเข่านะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาปั้มตีเข่าแหลมแทงเจ็บแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจรัสชัยแม็กจันดีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านจรัสชัยแม็กจันดีนะครับก็ไปชนะคะแนนศิลาเงินลานนาโฮมสเตย์แอนด์เลสเตอร์ลองเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2567 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของเขานะครับจรัสชัยแม็กจันดีเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้าน แมมมอสสอสละชีพกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่าโยนแทงล็อกตีเหนียวแน่นครับไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างหน่อยหนึ่งนะครับ ครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแมมมอสสอสละชีพนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะน็อกคอปเตอร์สอสมหมายในยกที่ 1 นะครับเมื่อวันที่ 13 กันยายน 267 ที่วันลุมพินีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านแมมมอสสอสละชีพนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านจรัสชัยแม็กจันดี จัดไปอย่าให้เสียนะครับวันนี้ปอหนุ่ยมงไฟจัดให้3คู่แน่นเอียดครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ